สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพานะครับ เจ้า คุณลุงคุณลุงม่อนคันนี้นะครับ ไปต่อภาษีนะครับ ภาษีของคันนี้มันมันขาดมาสองปีแล้ว แบบโอ้โหไปทำอะไรอยู่สองปีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ว่า บรรยากาศการต่อภาษีที่มันขาดสองปีเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูดูดู ขาดตั้งแต่หกสามโอ้โห นี่ นี่หกห้าจะหกแล้วนะครับ ถ้าถ้ามันเกินสามปีเมื่อไหร่นี่บรรลัยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคันนี้ก็ซื้อต่อเข้ามาก็ยังไม่ได้โอนเป็นชื่อผมเลยนะครับ เดี๋ยวไปโอนทีเดียวเลย แล้วก็ ต่อภาษีทีเดียวเลยว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปจังหวัด สิงห์บุรี เดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราจะต้อง ทำความสะอาดรถก่อนนะครับ ตอนนี้เครอะมากเลยนะครับ เคอะสุดๆ เดี๋ยวไปล้างกันก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงขนส่งจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับ ตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเหลือทำการองทำการโอนอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อนะครับ จังหวะที่เขากำลังตรวจสภาพรถเนี่ย ต้องบอกว่า ไม่อยากถ่ายนะครับ ให้เป็นระบบราชการไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าทำไงกันต่อ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็สรุปว่าวันนี้นะครับ ต่อภาษีไม่ได้ ชื่อเจ้าของรถเนี่ย เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วผมซื้อกับเขาอะตอนที่เขายังใช้ชื่อเดิมอยู่เข้าใจปะ ขนส่งเลยไม่ให้ผ่าน ผมก็เลยต้องกลับบ้านมาก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เสียเวลาไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่าแต่ละขั้นตอนนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับ เกี่ยวกับการต่อภาษี การต่อภาษีรถที่ขาดสองปีนะครับ แล้วจะบอกว่าเราเสียเงินไปกี่บาทนะครับ ในการขาดสองปี เดี๋ยวเจอกันใน ช่วงต่อไปแล้วกันนะครับ ว่า มันจะต้องทำอะไรต่อนะครับ วันนี้ พักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ เดี๋ยววันนี้นะครับเป็นวันที่สองนะครับที่เราจะต้องไปที่ ขนส่งนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเพราะว่าคราวที่แล้ว อ <coughs> ย่างที่บอกนะครับเอกสารไม่พร้อมนะครับ ก็เลยไปเสียเที่ยวนะวันนี้ไปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารอบนี้จะสำเร็จไหมแล้วก็ ขั้นตอนต่างๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวสรุปมาให้ฟังเลยทีเดียวนะครับผมเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการ ขาดต่อภาษีมาสองปี และที่สำคัญเนี่ยคันนี้ยังไม่ได้โอนด้วยนะ เราต้องโอนเป็นชื่อเราด้วยนะครับจากเจ้าของเก่านะครับมาดูกันนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ก็เรียบร้อยนะครับกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราไปดำเนินการเสียภาษี สำหรับรถที่ขาดไม่เกินสามปีนะครับคันนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นปีหกเจ็ดแล้ว ก็ขับรถแบบสบายใจแล้วตำรวจเรียกก็ไม่กลัวแล้วนะครับ เสียไปทั้งหมดอ่า สี่พัน สี่สี่ห้าห้า สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็แยกเป็นคือผมขาด ขาดภาษีขาดตั้งแต่เดี๋ยวนะ ก็ต้องบอกก่อนผม คือซื้อรถคันนี้มานะครับผมยังไม่ได้โอนเป็นชื่อผมนะครับ สองปีอะยังไม่ได้โอนเป็นชื่อผมเลยนะครับผมก็เลยจัดตัดสินใจ ไปทำทีเดียวนะครับทั้งต่อภาษีทั้งโอน แล้วก็ตรวจอะไรตรวจสภาพแล้วแต่นะครับทำทีเดียวเลยนะครับนี่ก็ ก็ ตั้งแต่หกสามนะครับเขาเขาปีเขาต่อภาษีให้ คือจะเป็นปีละ แปดร้อยเก้าสิบบาท และขาดตั้งแต่หกสี่ ก็เสียภาเสียค่าปรับเขาเรียกว่าเขาเขียนว่าเงินเพิ่มนะแต่ผมน่าจะเป็นค่าปรับนั่นแหละ เป็นสามร้อยสิบเอ็ดบาทค่าปรับนะครับสามร้อยสิบเอ็ดบาทบวกกับอีก แปดร้อยเก้าสิบนะครับก็พันกว่าบาทนะครับสำหรับขาดภาษีขาดในปีหกสี่แล้วก็หกห้านะครับ ปีหกห้านะครับก็เสียค่าปรับอีกสองร้อยกว่าบาทนะครับสองร้อยสี่บาทนะครับก็บวกค่าภาษีอีก แปดร้อยเก้าสิบนะครับ ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับนี่ บอกเลยว่าถ้ายิ่งขาดนานนะครับ เลขตัวแรกๆเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มไปเรื่อยๆหมายความว่า ถ้าคุณขาด เรื่อยๆอ่ะ ทบไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นนะครับใครที่ภาษีขาดนะครับ แนะนำว่าทำปีต่อปีนะครับจะได้ไม่อ่วมนะครับ <laughs> สรุปก็นะครับมีค่า คำขออีกสิบบาทค่าโอนค่าโอนร้อยหนึ่งนะค่าโอน ร้อยหนึ่งนะครับ เสียไปทั้งหมด สี่พัน กว่าบาทค่าตรวจสภาพก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ สำหรับสำหรับอันนี้พูดสำหรับคนมือใหม่นะครับที่ซื้อรถใหม่ ซื้อรถจากคนอื่นต่ออะไรเงี้ยนะซื้อใหม่นะครับ และยังไม่เคยเสียภาษีเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับมือใหม่สำหรับคนที่ ภาษีขาดนะครับไม่ยอมต่อภาษีนี่มือใหม่เหมือนกัน <laughs> เหมือนผมเลยนะครับ ก็ยิ่งยิ่งทบอ่ายิ่งปล่อยไว้นานๆก็จะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆนะผมว่านะครับดูจากตัวเลขนะเนี่ย ก็นี่ก็ก็ปิดแล้วผมก็จะไป เขาเรียกว่าพรบประกันภัยพรบ นี่นะครับ อันนี้เสียเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าไม่ทำพรบเขาก็ไม่ต่อภาษีให้นะครับต้องทำด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับ Official แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อรถนะครับแต่ว่าคนผู้เริ่มต้นน่ะ ก็เรียนรู้เรื่องภาษีเอาไว้ด้วยนะครับเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับรถคันนี้นะครับปีหกเจ็ดแล้วขับสบายใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเรื่องรถนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ